สวัสดีครับมื้อนี้พูดร้านน้าเพิ่มอยู่ข้างหลังครับผม เดินผ่านเลยมาแล้ว เดี๋ยวมาชมอาหารแบบ ข้างหน้าร้านน้าเพิ่มครับผม อะไรมากินนานแล้วสิมีเมนูแซ่บๆเพิ่มมากขึ้นแล้ว <laughs> ซิมแล้วกินแซ่บๆครับมีหยังแซ่บๆครับ บ่ายหนึ่งนี่ครับนี่เป็นเที่ยงนี่คนเยอะเลยเด้อครับนี่ โอ้เดี๋ยวมีทอดลูกชิ้นพร้อมครับผม ร้อนใหม่ๆเลย เป็นตาแซ่บเลยข้าวหมูกรอบ
แล้วล่ะ แล้วล่ะนะ
เสียคือกันใช่ปะ รอให้ครบก่อนรอให้ครบก่อน เมาครับผม เมาเนาะ กินยังทางหนึ่ง ครับ มียังแซ่บอยู่นี่ไข่กะเพราบ่
แซ่บเบิร์ด
หมูกรอบ แซ่บเบิด
แม่น
เดี๋ยวไปลองครับผม
ลองเลย
เดี๋ยวมาลองโดนแล้วรอบนี้
เอาไป ต้มไหม สวัสดีครับ
ครับผม
ต้มครับต้ม ต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยครับผมสิมากินผัดกะเพรามื้อนี้
เดี๋ยว ครับ
<laughs> ครับผม
เอาแค่เดียว ไม่ค่อยหน่อยฮะ
เอาไปข้าวไปใส่ล่ะ
อร่อยดี
มึงไม่ขาลูกชิ้นก่อน
เฮ้ย
<laughs>
ยังมาถ่ายเหรอ
เปิดไมค์ไว้ก่อนบ่เห็นนะครับอยู่นี่
บ่ได้
โดนเราบ่เปิดโดนเราบ่
เปิด2-3 เดือนละจ้า
ไม่จักบาทนี่
5 บาทค่ะ จิ้มอร่อยมากนะคะ
บอก ต้องลองนะต้องลองนะ
ต้องลองนะ
เสร็จแล้ว ผัดกะเพราให้นะครับผมเดี๋ยวเอาเขาก่อน นะครับน้ำซุป หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเลยโอ้นี่นะครับที่เด็ดเลย น้ำมันทอดหมูกรอบ นี่พอดีมาชิมโดนนะครับผมก๋วยเตี๋ยวก็มีเหมือนเดิมครับ
บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำแล้ว
แม่ค้าผู้เดียว
อ๋อ
แม่ค้าผู้เดียวเฮ็ดบ่ทันเถอะ
ครับ
มาพร้อมกันยังเว้น ยามบ่มานั่งเอามาอยู่
ครับ ช่วงเที่ยงนะครับเนาะ
ค่ะ
ไข่ดาวด้วยนะจักบาทครับกะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบไข่ดาว45ค่ะ
45กำลังเตรียมเครื่องครับผม นี่จะไปเอาลูกชิ้นน้ำ พอพกเงินมาแค่นี้ครับเช็คราคาก่อน จ่ายเลย ชิมลูกชิ้นเนี่ยแม่ค้าใหม่มานำ เดี๋ยวบาท ไปอยู่ซีใหม่ครับผม ตำใหม่ๆครับผม น้ำมันอ่อนๆใส่ลงไปเลยครับ จะเยิ้มๆเอาบ่สุกด้วยครับผม
ค่ะ
เอาข้างในเยิ้มๆที่สุดเลยสั่งชิ้นก่อน แล้วมาน้ำจิ้มแซ่บแม่ค้ากำลังกินข้าวอันไหนแซ่บเอาให้จัก20 บาทหน่อย เราจะอุดหนุน
อันไหนล่ะ
นี่อันเป๊ะๆนี่มันจะแซ่บเลยนี่
เกี๊ยว จ้า อัน แค่15 บาท เอาอันนี้ไหม
เอาได้ดี เอาไหนก็ได้
เกี๊ยวไหม
เอาเกี๊ยวอันนึงแล้วก็เอาอันไหนแซ่บอันสีแดงกับสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองน้ำมันนึง20 บาท
ขอบคุณค่ะ กินนี่ใช่ไหม
ครับใส่จานมาผิดเลย โอ้โห
ลองเด้อ
ครับ
มันเด่นติดตากล้องเนี่ย
<laughs> กระเทียมหอมใหญ่ถั่วแล้วก็พริกหยวก ตาลครับ
ชูรสค่ะ
ผงชูรส
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ
ตัดชูรสน้ำตาลก่อนครับผม ซีอิ๊วขาวบ่ครับนะหรือซอสปรุงรส
บอค่ะ ซอสภูเขา
อ๋อซอสปรุงรสภูเขา คลุกลงไปก่อนเลย สูตรนี้ครับผมผัดน้ำก่อน มาละหมูกรอบ เด็ดสุดเดี๋ยวครับเมนูนี้ เห็นไปทางใดเห็นแต่คนนั่งกินกะเพราหมูกรอบทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ แม่ค้าลูกชิ้นก็กิน <laughs> ใส่กะเพรามาแล้ว สับๆหน่อยครับผม
เมนูเด็ดก็กะเพราหมูกรอบนี่แหละ
ครับ น้ำมันหอยใส่สุดท้ายครับ
ค่ะ
นี่ครับสูตรน้ำมันหอยสุดท้าย ก็นัวๆเลยครับผม
น้ำมันหอยก็จะใส่น้ำมันหอยขวด
เด็ดมากครับสูตรนี้เยิ้ม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย ของฮ้อนๆด้วย ทอดแล้วเดี๋ยวมาเป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวมาข้าก็กินผัดกะเพราหมูกรอบเพื่อนนี่ครับผม แซ่บเนาะ ต้องมาลองครับ
แซ่บจ้าร้านนี้อร่อย อร่อยทุกอย่าง
มาเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟเอง
บริเวณทางแยกออกไปบ้านท่าสร้างบ้านหนองตูน้อยหมู่ที่8อย่าลืมอย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกแรงวันพุธบ่าย4
แสบครับผม
โมงแลงฮอด2 ทุ่มเพราะมีนัดพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอย่างแน่นอนกับตลาดนัดถนนคนเดินบ้านหนองตูน้อย
ฟังกันนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับผม แซ่บมากเลยล่ะเมนูมันช่วงโควิดมานี่ใส่แบบนี้เลยว่ะซอสพริกอะมะเขือเทศแบบนี้ครับผม เดี๋ยวราดเลย แซ่บมากแล้วครับ น้ำปลามีสองยี่ห้ออันนี้มีพริกหลาย อันนี้นาสีนี้แบบพริกแบบดำๆครับผม อันนี้สีแดงอยู่ ลูกชิ้นทอดก่อนเลย แล้วน้ำจิ้มเด็ด ใส่ที่ทำเองครับ เยิ้มๆแบบนี้เลย หอมๆเลย แซ่บมากครับผม แซ่บๆทอดใหม่ๆ ผักสดๆหวานๆ แค่ลูกชิ้นทอดเดี๋ยวที่นี่ มีโคเบิร์ตอยู่นี่ส้มตำลาบไว้ ตำหุ่ง กรอบดี ฝีมือครับผมจิ้มแซ่บ ที่เด็ดครับผม จะเยอะมากเลยหมูกรอบเพิ่ม ครับมันต้องเป็นจานแบบนี้สุดยอด ดึง ใหญ่มาก เอาไข่ดาวให้เบิ่งครับผมด้วยเนี่ย เยิ้มๆเยิ้มๆ หมูกรอบต้องราคานี่นะครับผม ทีเด็ดมากครับผม แซ่บ ก็ถึงน้ำปลาว่า เพิ่ม ก็เดี๋ยวพริกออกมาเผ็ดๆ ไปเลย ซอง พริกบออกมาครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาพริกออกมาก่อน มาที่ครับผมมาครับ ได้พริกออกมาแล้ว กินแบบประหยัดกินเท่าแล้ว เดี๋ยวชิ้น นะครับผมหมูกรอบเด็ดมากเลย ขาดแต่ความเผ็ด เดี๋ยวบอกมันขาดเผ็ดเผ็ดจังหน่อย รสกรอบดีแซ่บผัดได้หอมเหมือนครับผม เยอะมากครับผม พริกทีละเปียง แซ่บมากเพิ่มความแซ่บขึ้นมาอีกเยอะเลย กรอบ แซ่บมากครับผม ฮอทดอกเลย ครับ จิ้มมะขามแซ่บเลยครับ ทาน ทอดใหม่ๆหอน ทีเด็ด พริกอีกเปียงหนึ่ง เส้นใหญ่ๆครับพอดีเลย ถือว่าได้เยอะครับผม45 บาทคุ้มราคาเลยแหละ มาก ถ้าเราไม่พริกน้ำปลาแบบใจเองที่สุดยอดเลยมีพริกหลายๆหอมๆเผ็ดๆ เปิดอยู่ใดเนี่ยแสดงว่าเก่งครับผมผัดข้าวแซ่บเลย ด้านเนี้ย บ่ฝีมืออยู่เลยครับบ้าน คนกินแบบลิ้นจระเข้มากเลย ครับ ผมกินมากอันนี้นะครับผมนิ่มดี เดี๋ยวเรียกหวยลูกจิ้มมันไปให้ แซ่บๆน้ำจิ้มลูกชิ้นมาลองครับ เด็ดมากกะเพราก็หอมดี กรอบข้างๆด้วย หนังมันทอดได้กรอบมากเลย ช่วงท้ายครับผมเอาทุกเม็ด แซ่บมากครับผมสุดยอด ไปนะครับ สำศูนย์อาหารครับอยู่ตรงหน้าบ้านน้าเพิ่ม นี่ครบบทสวัสดีครับผม